สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับดอกมณีพิสมัยแบบที่สองค่ะ ซึ่งจะเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประดับในส่วนของดอกไม้เรซินเข้าไปตรงกึ่งกลางในรูปแบบนี้ สวยงามน่ารักมากๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลย วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร กาวร้อน ดอกไม้ประดับในรูปแบบต่างๆค่ะซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้ดอกไม้เรซินขนาดเล็กในรูปแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ แล้วแต่ความชอบ หรือจะไม่ประดับก็ได้ แล้วแต่ความต้องการค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นเนื้อทรายค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกกันเลย เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เราไปเริ่มต้นการทำกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นค่ะ พับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สอง เส้นเหลือไว้ สอง เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่สองจะอยู่ทางด้านขวา นำเส้นที่สองทางด้านขวา คล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม นำมาคล้อง เส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายเส้นที่สามลอดเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุมมุมที่หนึ่งก็จะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัวตรงนี้ ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา และกดบีบให้แน่น ต่อไปเส้นที่สองฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง เสร็จแล้วดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ การดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นในรูปแบบนี้จะทำให้เราทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดห้าเส้นโดยการหยิบเวียนไปทางด้านขวา เริ่มต้นการทำหยิบขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองนำมาทับ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับ เส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม สุดท้ายเส้นที่ห้าทับเส้นที่สี่เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบห้าเส้นแล้วต่อไปนะคะเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างและจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบสามเส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆจับวางลงไปและดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่เหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นสุดท้ายเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเช่นเดิมจับวางลงไปเลยนะคะแล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบสามเส้นแล้วต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนห้าเส้นเราจะลดให้เหลือเพียงแค่สี่เส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่ตรงนี้จับวางลงไปจากนั้นสี่เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่เหมือนเดิมจับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สองทางด้านซ้ายที่ติดกัน ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจากแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สามทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่สี่จับเอาแยกออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สามอ๋อโทษทีค่ะช่องที่สี่ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ ในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญใส่แบงค์ได้ทุกๆขนาดโดยการเหยาะเข้าไปตรงกึ่งกลางเสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่ง สอง และสาม พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่เรานับก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าเส้น ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบห้าเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้ เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้าย ที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สองทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สามทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วพลิกกลับด้านได้เลยค่ะ จากนั้นดึงแนวเส้นให้กระชับอีกครั้ง เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน สี่เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นนะคะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลย ประขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความต้องการค่ะ และเมื่อเราสอดครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ ดึงเก็บมุมวนไปจนกว่าจะได้ระยะมุมกลีบได้เท่ากันมากที่สุดเพื่อความสวยงาม เมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบด้านข้าง เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ปลายเส้นจะชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่ จะเป็นการสอดลอดผ่านสี่เส้นทางด้านซ้ายในรูปแบบนี้ค่ะ เส้นนี้คือเส้นด้านหน้าที่เราสอดมา จากนั้นสอดลอดผ่านสี่เส้นก็คือ เส้นที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ ปลายเส้นโผล่ในรูปแบบนี้ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะกลีบมุมแหลมด้านข้างค่ะ และเส้นต่อๆไปในการทำ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่สอง จับแนวเส้นแบบเดิม และบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นชี้ไปทางขวา และจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วสอดปลายเกี่ยวเข้าไปด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่ จะเป็นการสอดลอดผ่านสี่เส้นเช่นเดียวกันค่ะ ปลายเส้นโผล่ซ้อนกันนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่เป็นเส้นคู่แบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมเลย และเมื่อเราทำมาถึงในส่วนของริบบิ้นที่เป็นเส้นคู่แบบนี้ เส้นที่เราจะทำนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นเส้นยาวเท่านั้นค่ะ เราก็โค้งแนวเส้นอ้อมไปทางด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ทำในรูปแบบเดียวกันวนไปเลย เมื่อเสร็จแล้วค่อยๆดึงให้กระชับอีกครั้ง วิธีการสังเกตว่าแนวเส้นกระชับหรือยังก็คือสังเกตตรงส่วนของมุมปลายค่ะ ถ้าแนวเส้นกระชับปลายเส้นของเขาตรงส่วนนี้จะเป็นมุมแหลม ในส่วนของเส้นไหนที่ยังไม่กระชับเราก็ค่อยๆดึงเก็บมุมทีละนิดละหน่อยวนไปจนกว่าจะได้มุมที่สวยงามมากที่สุดนะคะ และเมื่อได้ระยะมุมกลีบตามที่เราต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะทำกัน จะเป็นการทำวนซ้ำอีกรอบเพื่อเพิ่มในส่วนของมุมกลีบให้สวยงามมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเราเหมือนเดิม และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราก็จับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็โค้งคว่ำลงให้ทับมุมกลีบเดิม จากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่านสี่เส้นทางด้านซ้ายเช่นเดียวกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อไปก็ทำวนขวาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทุกๆเส้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่เกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนแล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ วิธีการตัดให้ง่ายนะคะ เพื่อนๆหันแนวเส้นเฉียงไปในทิศทางแบบนี้ จากนั้นก็นำปลายกรรไกรมาวางแนบติดชิดมุมแล้วก็ตัดออกได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปก็ทำแบบเดียวกันวนไปนะคะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของเหรียญโปรยทานในรูปแบบนี้ และขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการประดับดอกไม้ค่ะ อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ เพื่อนๆจะประดับหรือไม่ตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกค่ะ วิธีการทำของปานะคะ ปาก็จะหั่นตรงส่วนของฐานดอกนะคะ ขึ้นด้านบนจากนั้น ก็จะติด ตรงส่วนของกาวร้อนเข้าไป แต่ว่าปาจะไม่ยิงตรงส่วนของ หน้าดอกชิ้นงานค่ะ เพราะว่ากาวร้อนเขามีความร้อนจะทำให้ชิ้นงานเสียได้ ปาจะติดตรงส่วนของฐานดอกไม้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ประกอบให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ กดให้กาวเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้การประดับในส่วนของดอกไม้ตรงกึ่งกลางในรูปแบบนี้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ